หนึ่งความดีนะครับในช่วงของสัปดาห์วิสาขบูชาโลก สภาศิลปินทำความดีเพื่อศาสนา มหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่น สมาคมสตรีไทยสากลนะครับ เราทำละครเรื่องนัยน์ตานาคี ซึ่งเป็นละครเทิดพระเกียรติเรื่องการรณรงค์อุทิศดวงตาสภากาชาดไทยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมได้พาทีมนักแสดงละครเรื่องนัยน์ตานาคี ซึ่งจะออกอากาศทางช่อง ห้า ในช่วงเดือนกรกฎาคม เดี๋ยวเรารู้จักนักแสดงทีละคนกันนะครับว่าแต่ละคนเป็นใครบ้างนะครับเริ่มจากพี่ตุ๊กก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันมินมันตา พิรดลโกเศศนะคะ เลขาธิการสมาคมสตรีไทยสากล ในวันนี้นะคะก็ ได้รับเกียรตินะคะจากมหามงคลฟิล์มนะคะ ได้มีบทบาทในบทละครเรื่องของนัยน์ตานาคีนะคะ ซึ่งเป็นละครเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะ ซึ่งเป็นพ่อของรัชกาลที่เก้าเรานะคะ บุรุษแห่งการแพทย์นะคะ ก็อยากที่จะให้พวกเราทุกคนที่ได้รับชมนะคะ ได้แสดงเจตจำนงในการร่วมกันบริจาคดวงตาให้กับสภากาชาดนะคะ เพื่อเป็นบุญสูงสุดสำหรับพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมฮากีมดลภาวิจิตรนะครับ นักแสดงจากละครเรื่องนัยน์ตานาคีทางททบทบห้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จีน่าพิมรดาพิชยาจิรพงศ์นะคะ ในเรื่องจีน่าก็รับบทเป็นฝนค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงเจตจำนงบริจาคดวงตาเช่นกันค่ะ
ให้สุขครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสุปกรณ์ กัลยาศิลป์นะคะ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ก็มีส่วนร่วมในเรื่องของละคร แล้วก็ของมหามงคลฟิล์มค่ะ ก็รู้สึกยินดี มากค่ะ
สวัสดีครับ ผมเค้ก ณัฐากร นิยมกุลนะครับ เป็นนักแสดงจากค่ายมหามงคลฟิล์มครับ รับบทเป็นกรในเรื่องนัยน์ตานาคีครับ
สวัสดีค่ะ สุริสราปตีค่ะ เป็นนักแสดงค่ายมหามงคลฟิล์ม และเป็น brand ambassador ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ รับบทเป็นดาว รับบทเป็นพราวค่ะ น้องสาวของดาวค่ะ
แม่พาครับ
ดิฉันวิลาสินีค่ะ เป็นนักแสดงของค่ายมงคลฟิล์ม แสดงเป็นเจ้าแม่นาคีค่ะ
ค่ะ ดิฉันรัชดาพรเกตเทศค่ะ ผู้บริหารมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นจำกัดค่ะ ก็ในเรื่องนี้ก็ได้ร่วมเล่นร่วมแสดงด้วยเป็นอ่าคากิโนะนะคะ ก็จะเป็นอ่า สายฮาสายวัยรุ่นก็คอยจะไปกับเจตุ๊กเจหวีเนาะอ่าก็คอยที่จะเป็นตัวที่เชื่อมว่าทำไมถึงอ่าเกิดเหตุการณ์ในเรื่องนะคะ แล้วก็มาสู่การบริจาคดวงตาที่ของสภากาชาดไทยนะคะ ก็ถ้ายังไงก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านร่วมกันบริจาคดวงตากับสภากาชาดไทยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ แล้วก็มันจะมีอ่า on air เมื่อไหร่ยังไง
กรกฎาคมครับ
ค่ะ โอเค
ช่อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ